สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ดิฉันวิมลวรรณโพแจ่มนะคะ วันนี้เรามาบุกถึงบริษัท CBC Inc. นะคะ วันนี้เรานัดสาวสวยไว้นะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ คุณชยานิตกันนะคะ เขามีตำแหน่งถึงเป็น Marketing Supervisor นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าคุณชยานิตนะคะเขาจะบอกเล่าเกี่ยวกับประวัติของเราในบริษัท CBC Inc. ให้เราดูนะคะ เดี๋ยวเชิญพบกับคุณชยานิตค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่คุณชยานิตนะคะ หรือว่าคุณตุ๊กนะคะ เป็น Marketing Supervisor นะคะ เดี๋ยวเราให้คุณชยานิตนะคะเล่าเดี๋ยวบอกชื่อหรือว่าแล้วก็ตำแหน่งแล้วก็ประวัติ คร่าวๆเกี่ยวกับการทำงานนะคะ
ค่ะ ก็ชื่อชยานิโพเบรกนะคะอยู่บริษัท CBC Inc. ค่ะ แล้วก็อยู่ในส่วนของ Supervisor Marketing อะนะคะ ค่ะส่วนบริษัทของ CBC Inc. เองเนี่ย เราเปิดเริ่มก่อตั้งอะนะคะ ตั้งแต่ปี2008 นะคะ เดือนมิถุนายน ณ ปัจจุบันนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 แล้ว ส่วน product หลักๆนะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราเนี่ย จะเป็นในส่วนงานของ Injection งานพลาสติกเป็นหลักอะนะคะ ก็จะเป็นประเภทพวก reflector นะคะ ตาไฟรถยนต์ แล้วก็ชิ้นส่วนพลาสติกที่เป็นในส่วนของ Audio Car นะคะ แล้วก็กล้องดิจิตอลด้วยค่ะ
แล้วก็ลูกค้าหลักของ CBC Inc. มีลูกค้าจากไหนบ้างคะ
ค่ะ CBC Inc. เองเนี่ยเป็นทั้ง First Tier แล้วก็ Second Tier นะคะ ถ้าในส่วนของ First Tier เนี่ยจะเป็นลูกค้าของ Pioneer นะคะ แล้วก็ Sony Panasonic ค่ะ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดไหมคะ หรือว่าแค่ภายในอมตะคะ
มีทั้งสองแบบอะนะคะ มีทั้งที่อยู่นอกพื้นที่ของเราด้วยก็คือที่ Pioneer เนี่ยจะอยู่ที่อยุธยานะคะ แล้วก็ที่โคอิโตะเนี่ยก็จะอยู่ที่สมุทรปราการ ส่วนโซนี่เนี่ยก็จะอยู่ในนิคมอมตะของเราค่ะ
แล้วก็อยากจะสอบถามว่าระบบสารสนเทศที่บริษัท CBC Inc. ใช้ในองค์กรเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเกือบครบทั้งทุกแผนกอะนะคะ มีตั้งแต่ในส่วนของการเงินของเรื่องของบัญชีอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของ การจัดส่งนะคะ รวมจนถึง ในส่วนของ บุคคลด้วยนะคะ หลายๆส่วนที่ใช้ในส่วนของระบบสารสนเทศอะค่ะ
แล้วก็ระบบสารสนเทศหลักที่ใช้เกี่ยวกับในแผนกของ Marketing เนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าใช้อะไรบ้าง
ในส่วนของ Marketing เองอะนะคะ หลักๆเนี่ยที่ใช้อยู่เลยนะคะ จะเป็นในส่วนของ คอมพิวเตอร์ก็คืออีเมลนะคะ แล้วก็ในส่วนของ โทรศัพท์นะคะ ที่ต้องใช้ติดต่อลูกค้าค่ะ
แล้วก็พวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์พวกเนี้ยเรามีใช้บ้างไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะคะในการทำงานอย่างเช่นคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้แน่นอนแล้ว และในส่วนของปรินเตอร์แฟกซ์นะคะที่จะต้องใช้ในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้า ส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยเราใช้ระบบโปรแกรมสำเร็จรูปก็คือก็ จะเป็นในส่วนของโปรแกรมสำเร็จรูปนิวาน่านะคะที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ แล้วโปรแกรมสำเร็จรูปเนวาน่าเนี่ยมันเหมาะกับองค์กรเราไหมคะ
อื เหมาะสมค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ยเรียกได้ว่า Nirvana เนี่ยเป็นศูนย์รวมของข้อมูลของบริษัทเราทั้งหมดของทุกฝ่ายทุกแผนกอะนะคะที่รวมอยู่ใน center ในส่วนของ Nirvana เนี่ยส่วนเดียวอะค่ะ
แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานของโปรแกรมเนวาน่า
ส่วนของปัญหาก็มีค่ะอย่างเช่นจำกัดใน user คือจำนวนคนที่ใช้อะนะคะเพราะว่าแต่ละแผนกเนี่ยเขาก็จะแบ่งจำนวนคนที่ใช้อะค่ะจำกัด
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประโยชน์ที่ องค์กรนี้นะคะ ใช้ระบบสารสนเทศมาใช้ในองค์กรเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคุณตุ๊กกันนะคะ
ค่ะส่วนประโยชน์ที่ได้รับอะนะคะในส่วนของสารสนเทศอะนะคะก็ มี2ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะคะในส่วนของ ผู้ใช้อะนะคะสามารถเข้าถึง ในที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วและก็ทันต่อเหตุการณ์นะคะจากข้อมูลที่จัดเก็บต่างๆนะคะส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกำหนดเป้าหมายหรือกลยุทธ์ของเป้าหมายเนี่ยการแผนการปฏิบัติงานนะคะได้ผู้สามารถนำข้อมูลรวบรวมพวกนี้ค่ะ รายงานต่อผู้บริหารได้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณตุ๊กมากนะคะที่เสียสละเวลานะคะให้มาสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะถ้าสงสัยยังไงนะคะก็เดี๋ยวเราถามหลังไมค์กันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ